เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยกับเสียงที่อู้อี้อู้อี้ของเช้านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับ พอดีว่ามีประเด็นร้อนนะ ในกลุ่ม Mobile Thailand นะครับ ก็นั่นแหละ อย่างที่หลายๆคนน่าจะเห็นกันนะครับ ผมก็เลยต้องออกมาขอพูด อยากทำคลิปพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยนะครับ ง่ายๆนะ สรุปสั้นๆก็คือมีคนเขาเข้าไปบ่นนะครับ เรื่องการบัฟกับเนิร์ฟเนี่ยให้เอาออกไปสักทีเถอะ ไอ้พวกปืนบางปืนเนี่ยอย่างไทย 25 AK 117 MS MC MS MC คือ MP7 ใช่ไหม จะได้มีชีวิตบ้างนะ แล้ว gunsmith มันก็มีอยู่แล้ว เราจะมา buff nerf ทำไมเอาออกไปเลย ระบบ meta เนี่ยมันไร้สาระนะ เกมนี้มันเกม FPS นะครับ มันไม่จำเป็นหรอก ระบบ meta เนี่ยมันไม่ใช่เกม MOBA เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเกม FPS เขาใช้ระบบ meta แบบเกม MOBA นะ ยิ่งมีระบบการ buff nerf เนี่ย เกมมันก็จะยิ่งเน่าไปเรื่อยๆ โอเค เขาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมขอชี้แจงก่อนว่าผมทำคลิปเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมา ต่อว่าหรือจะมากดเขาถล่มเขาอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่สนับสนุนให้ พวกคุณเนี่ยไปถล่มถมถุยกันด้วยนะครับ เราเป็นเสรีชนนะครับ บนโลกแห่งประชาธิปไตยนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ออกความเห็น และมีสิทธิ์ พูดความรู้สึกของตัวเองนะครับ นี่ก็คือความรู้สึกของเขา เขาพูดออกมาแล้ว อะไรที่เรามองว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็วิจารณ์กันไปด้วยวิถีแห่งปัญญาชนนะครับผม โอเค ทีนี้ ผมจะมาพูด เรียกว่า ความรู้สึกของผมความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วกัน หัวข้อที่จะพูดก็คือเอาสั้นๆนะคลิปนี้สั้นๆ เราจะพูดถึงเรื่องการ buff nerf และคำว่า meta กัน มาที่เรื่อง meta ก่อนนะ ถ้าคุณเข้าใจคำว่า meta เนี่ย แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม buff nerf มันต้องตามมานะครับคำว่า meta เนี่ยผมจะบอกว่า ผมกล้าพูดเลยว่าคำว่า meta เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่เกมออนไลน์ทุกๆเกม ไม่ว่ามันจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เล่น Dota 2 มาก่อน นะครับผม ROV ผมก็เคยโหลดมาเล่นกับเพื่อน มันก็มีนะครับ หรือว่าเกมอย่างนะทุกอย่างนะครับ ทุกเกมเนี่ยมันต้องมี meta เสมอนะครับ meta เนี่ยมันคืออะไร meta เนี่ยมันย่อมาจาก most effective tactics available นะครับ ขออภัยกับสำเนียงอังกฤษของผมนี่ห่วยแตกด้วย available ครับ โอเค มันก็หมายถึงแท็กติกยุทธวิธีและองค์ประกอบทีมที่ดีที่สุดที่อย่าเรียกว่าที่ดีที่สุด เรียกว่าที่มีประสิทธิภาพที่สุดมากที่สุดณตอนนี้นะครับ ซึ่ง มันเกิดมาจากอะไรครับ meta เนี่ยมันก็ต้องเกิดมาจากตัวละครหรืออาวุธหรือ skill อะไรสักอย่าง ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อเกมได้มากที่สุด และมีผลในการเอาชนะเกมมากที่สุด นะครับมันเลยประกอบกันขึ้นมาเกิดเป็น meta นี่คือคำว่า meta นะครับทำความเข้าใจนะครับทีนี้ meta มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ meta มันก็เกิดขึ้นจากผู้เล่นกันเองหรือ pro player ก็ได้ครับก็อย่างเช่นสมมุติเราเล่น Dota นะครับสมมุติเซนทอร์แม่งเก่ง เซนทอร์นี่เป็นตัวที่แบบว่า win rate สูงมาก นะครับ 60% เลยเล่นยังไงก็ชนะทำตามสูตรเนี่ยชนะได้ทุกเกมแล้วก็จุดอ่อนน้อยแก้ยากคนเขาก็จะหยิบเซนทอร์มาเล่นกันเยอะขึ้น พอหยิบเซนทอร์มาเล่นเยอะขึ้น ไอตัวที่คู่กับเซนทอร์อ่ะมันก็อาจจะแบบเก่งขึ้นไปด้วยโดยปริยายอาจจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นไปด้วยโดยปริยายเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ใช้ดีคู่กันกับเซนทอร์สมมุติตอนนี้อเบดดอนเก่ง มอฟฟิงก็อาจจะ นิยมขึ้นไปด้วยไม่รู้เหมือนกันอะอันนี้ผมไม่ได้เล่น Dota นานแล้วแต่มันประมาณนี้นะครับ meta มันก็คือการที่ถ้ามีฮีโร่หรือมี skill อะไรมีอาวุธอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยคนเขาก็จะหยิบมาเล่นกันเยอะ ซึ่งบางครั้ง meta เองเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจาก pro player ได้เหมือนกันเพราะว่า pro player เนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาที่เขาต้องซ้อมก่อนลงแข่งถูกไหมช่วงที่เขาซ้อมเนี่ยถามว่าเขาทำอะไร pro player เนี่ยเวลาเขาซ้อมเขาก็ไม่ได้แบบว่าซ้อมของเดิมซ้ำๆเขาก็จะพยายามหาของใหม่มาลอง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 เรื่อยๆลองจนกว่าจะเจอของที่มันดีที่สุด นั่นแหละแล้วมันก็เกิดคำว่า meta ขึ้นมานะครับทีนี้พอมันมีคำว่า meta นะฮะ มันจะมาพร้อมคู่กับความว่าOP ครับ คำว่า OP เนี่ยมันก็คือ คำที่หมายความว่าของบางอย่างเนี่ยมันโกงเกินนั่นเองนะครับซึ่ง คำว่า OP เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาพร้อมกับปืนใหม่ๆนะเวลาปืนใหม่ๆ skill ใหม่ๆฮีโร่ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องการที่จะกระตุ้น ให้ผู้เล่นเนี่ยเลือก skill นั้นฮีโร่นั้น หรือ ปืนนั้นมาเล่นเยอะๆนะครับผมจะบอกเลยว่ามันมีทุกเกมจริงๆคำว่าปืนที่มันโกงเกินหรือ meta เนี่ยนะเพราะฉะนั้นที่คุณเจ้าของโพสต์พูดเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจผิดแล้วว่าเรื่อง meta เนี่ยมันไม่มีกับ FPS มันมีครับผมเล่น Modern Warfare เนี่ยบอกเลยก่อนหน้านี้เขาเอาลูกซองแจ็ค12เข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งเหี้ยแม่งโหไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะ
นี่ไงเฮียลูกซองโดนแล้วกูโดนเลยลูกซองควยนี่แล้วไอ้สัตว์บอกแล้วมันเฮียจริง
นั่นแหละมันสุดๆจริงๆนะครับคือสักพักเนี่ยคนเขาก็จะเริ่มมาบ่นกันก่อนว่าแบบเฮ้ยโหมันโหดไปนะ นายลองคิดดูว่าลูกซองมันแรงแต่มันควรจะใกล้ถูกไหมไอ้นี่ลูกซองแม่งแรงและเสือกไกลด้วยเราควรจะ nerf มันหน่อยผู้พัฒนาเขาก็ nerf ไปตามระเบียบนะครับทีนี้มันเลยตามมาถึงคำว่า buff กับ nerf ต่อเลยนะครับคำว่า buff กับ nerf เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่ ปืนบางปืนเนี่ยมัน OP เกินไป หรือว่า ในกรณีที่มันจบซีซั่นหนึ่งแล้ว meta นี้มันเล่นมากันนานมากพอแล้วนะครับ มันก็เกิดการ buff nerf กันขึ้นนะครับ บัฟ เนิฟ เนี่ย ต้องเข้าใจนะว่ามันมีทุกเกมจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าเกม FPS จะไม่ควรมี บัฟ เนิฟ ทุกเกมมี บัฟ เนิฟ ครับ MOBA มีครับ เกมออนไลน์ที่เป็นเกมเก็บเลเวลทั่วไป ตีมอนไปแบบเก็บเลเวลไป มันก็ต้องมี บัฟ เนิฟ ครับ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบของผู้เล่นแน่นอน สมมุติตัวนี้เก็บเวลเร็วกว่า ล่า monster ได้เร็วกว่า มันก็เสียเปรียบ มันก็ทำให้ได้เปรียบผู้เล่นคนอื่นถูกไหมฮะ อะไรประมาณนั้น แม้กระทั่ง เกมอย่างฟีฟ่ามันยังมี บัฟ เนิฟ เลย นักเตะบางคนชีวิตจริงเขาเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม แต่ในฟีฟ่าแม่งยังแบบ rate มันยังกระจอกอยู่เลย เขาก็ต้อง buff นักเตะคนนั้นเพิ่มขึ้นมา ในขณะที่นักเตะบางคน ตัวจริงเขาแบบเจ็บหรือแบบแก่แล้วทำให้ฝีมือเขาอ่อนลง เขาก็ต้อง nerf ผู้เล่นคนนั้นลงไป เนี่ยขนาดเกมบอลมันยังมี buff มี nerf นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า buff กับ nerf เนี่ยมันต้องมีทุกเกมอยู่แล้วครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าเกมไหนเนี่ยที่ไม่มีการ buff nerf เนี่ย เกมนั้นจะตาย ทันที และเกมนั้นจะเป็นเกมที่ จะหมดผู้เล่นไปเอง จะไม่มีคนเล่นไปเอง แล้วสุดท้ายคนมันจะเบื่อและไม่อยากเล่นไปเลย อีกต่อไปเลยเองแน่นอนครับ 100% เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากคำว่า meta เนี่ยแหละ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่ OP ปุ๊บ meta มันก็จะตามมา พอ meta ตามมาปุ๊บ เกมมันก็จะซ้ำเดิมทุกครั้ง แล้วมันก็จะไม่สนุก คุณลองจินตนาการโลกที่ไม่มีการ buff nerf นะครับ คุณลองจินตนาการนะครับ แล้วคุณกำลังเข้าไปเล่น Call of Duty Mobile นะครับ แล้วในโลกที่คุณเล่นเนี่ยมันไม่มีการ buff ไม่มีการ nerf แล้วเผอิญว่า meta ตอนนั้นเนี่ยสมมุติว่ามันเป็น meta แห่งการแคมป์ปืนที่แคมป์เนี่ยเป็นปืนที่ดีแคมป์แล้วได้เปรียบแคมป์แล้วแบบชนะมากกว่าแคมป์แล้ว kill ได้เยอะกว่า แล้วคุณเป็นผู้เล่นสไตล์วิ่ง สไตล์วิ่งแบบคอยวิ่งบู๊คอยแบบวิ่งระยะประชิดนะครับ แล้ว meta มันเป็นแบบการแคมป์คนแม่งก็แคมป์อย่างเดียวแคมป์อย่างเดียวแคมป์อย่างเดียว คุณก็วิ่งวิ่งวิ่งไปแจกตายตายตายวิ่งก็ตายวิ่งก็ตาย คุณจะเล่นเกมเนี้ยไปได้อีกนานแค่ไหน ถ้ามันไม่ <laughs> ถ้าเข้าใจไหมครับ ขออภัยด้วยวันนี้เป็นหวัด ไม่สบาย ถ้ามันไม่มีการ buff หรือ nerf ให้ meta มันเปลี่ยนแปลงเลย ถูกไหมครับ ผมถามหน่อยว่าคุณจะเล่นเกมนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ถ้าคุณเล่นแล้วคุณก็วิ่งไปตายอย่างเดียว แล้วถ้าให้คุณมาเปลี่ยนเป็นสไตล์แคมป์คุณก็ไม่อยาก คุณก็ไม่ชอบ คุณจะเล่นไปได้นานแค่ไหนล่ะ ไม่มีทางหรอกครับ สักพักคุณก็จะเบื่อแล้วก็จะเลิกแน่นอนนะครับ หรือผู้เล่นที่เขาเป็นคนแคมป์เองก็จริง ถ้าสมมุติเขาเล่นไปเล่นมาแคมป์มันเก่งแคมป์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 ไปเรื่อยๆ เล่นยังไงก็ชนะนะครับ มันก็จะไม่เกิดความท้าทายแล้วนะครับ ความสนุกของเกมมันจะอยู่ตรงไหน ถ้าเล่นแล้วรูปเกมมันเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอ meta มันเป็นอย่างนี้ สมมุติเขาบอกว่าตอนนี้คนแคมป์กำลังเก่ง ปืนแคมป์กำลังเก่งทุกอัน แน่นอนเขาก็ต้องมีการ nerf ปืนแคมป์ลง หรือ buff อะไรที่เป็นการวิ่งยิงวิ่งปะทะมากขึ้น ลูกซองอาจจะวิ่งเร็วขึ้น ระยะดีขึ้น smoke อาจจะกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ เพื่อให้ meta มีการปรับเปลี่ยนไป และเกมมันมีความยืดหยุ่นตลอดเวลาและไม่ตายนะครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเหมือนเดิมตลอดนะครับ เกมกีฬาที่อะไรมันเหมือนเดิมตลอดเนี่ย คนมันจะเบื่อและไม่มีทางหรอกครับที่มันจะสนุกไปได้ตลอดนะครับ แม้กระทั่งแบบทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องเกมหรอกครับ กีฬาเองก็ตาม กีฬาเองเขาก็มี meta ครับ ฟุตบอลเนี่ยสมัยก่อนก็เล่นกันแบบเน้นโยนยาวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเล่นแบบเน้นเทคนิค อาจจะเล่นแบบเน้นแบบว่าแท็กติกมากขึ้น การใช่ไหมฮะ การ pressing การแบบบีบพื้นที่ การใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในความฟิตของนักเตะมากขึ้น อะไรประมาณนั้น มันทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่น่าเบื่อ และมันจะอยู่ไปได้นานๆนะครับ ฝากกันไว้เท่านี้นะ วิดีโอนี้ไม่ได้ต้องการจะมาถ่มถุยอะไรคนใครทั้งสิ้นนะครับ แค่ออกมาแสดงความคิดเห็นของผม และผมคิดว่าการบัฟ เนิฟ ควรมี และมันจะทำให้พวกคุณสนุกกับเกมได้นานขึ้นนะ เกมนี้จะไม่ตายนะครับ โอเค ไปละจ้ะ บ๊ายบายนะ ใครช่วงนี้กำลังหัดเล่น BR อยู่ ใครมีปืน BR ที่เจ๋งๆโหดๆมาแนะนำหน่อย ปืนไหนใช้ใน BR แล้วโหดนะครับผม คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะ แล้วก็ผมขอฝากคลิปเกมอื่นๆในช่องของผมเนี่ย ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครที่แบบเบื่อๆว่างๆไม่มีอะไรทำหาอะไรดูเนี่ย ฝากไปติดตามลองติดตามเกมอื่นกันดูบ้างด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยากให้ช่องผมเป็น เรียกว่าไม่ได้อยากให้ช่องผมเป็นช่อง Call of Duty Mobile อะไรเงี้ย เข้าใจไหมไม่ได้เป็นช่องของเกมนี้อย่างเดียว ผมพยายามที่จะทำหลายๆเกมนะครับ เพียงแต่ว่าผมเห็นว่าเกมนี้เนี่ยน้องๆชอบดูเพื่อนๆชอบดูกันดูแล้วมีความสุขกัน ผมก็พยายามจะทำอะไรที่คนดูชอบดูแล้วมีความสุข ผมก็จะพยายามทำมันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าลองฝากเปิดใจนะครับ ลองติดตามคอนเทนต์อื่นดู มันมีเกมเนื้อเรื่องอะไรที่ผมเล่นไว้นะ ลองมาดูกันได้ขำๆ โอเค ไม่ค่อยสบายวันนี้ ไม่เป็นไร ก็นี่อัดแบบสดๆนะ บ่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะตัดน้อยๆ แล้วก็ลงให้ฟังกัน ยังไงก็อรุณสวัสดิ์ครับ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใสนะครับ บ๊ายบาย ขอให้สุขภาพดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ